สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ จะมีแนวทาง ยี่สิบห้า ชุดนะครับ ที่ ได้พูดไว้นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำให้ดูกันเลยนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองห้าหกหก นะครับ อ่ะ เริ่มเรามาดูกันเลยนะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ งวดนี้เอาใหม่ครับ สี่แปด ห้าแปด หกแปด เจ็ดแปด แล้วก็แปดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ ทำด้วย สี่ เก้า ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า แล้วก็สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง สองสามสี่อันนี้ยี่สิบนะครับ ยี่สิบชุดแล้ว สี่สอง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง ผล ผลออก งวดนี้นะครับยี่สิบห้าชุดนะครับ งวดนี้ผมว่าน่าจะมานะครับ เดี๋ยวผมจะมา ช่วง ใกล้ๆออกผมจะสรุปอีกทีนะครับ ว่าอะไรน่าจะมานะครับ แถวไหนนะครับว่าน่าจะมาบนมาล่างนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ